สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญ Channel คือเก่าจ้ามากับที่รักแม่เจี๊ยบนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า
แซ่บๆนำกันจ้ะ
คู่ชีวิตรักสองเรานะจ้า
จ้ะ
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ได้ลาบเนื้อลาบเนื้อแบบว่าหั่นเป็นฝอยๆจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ฟักได้หยังกับข้าวเหนียว คนละกล่อง
กับหมากมะระพี่น้องกับบักแตงผักแพรวพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเพียผักกะหลายเพื่อแม่เจี๊ยบนำ
จ้ะ
เอาคุณจ้ะให้เรากินนำกันเลยเห็นบ่พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
มาจ้ะมา
มันสิเหี่ยบ่เนี่ย
พี่ดูมันสิเด็ด
แซ่บเลยเข้ากันคัก
แซ่บเนาะ
ซอยเป็นแบนๆ มะนาวแก่อยู่
จ้ะ
เอาในมันออก แล้วเนี่ยแซ่บคัก
ผักแพรวพี่น้องหอม
เสียงพัดลมพี่น้อง เอาเลย แม่ยกอันนั้นมาดู
อิหยังจ้ะ
เอาไว้
เอาสิ
เนี่ยงามครับ เดี๋ยว เนี่ยครึ่งโล
แม่นค่ะ ตับมาหน่อยหนึงพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบกินดิบจ้ะพี่น้อง แซ่บไหมคะ ที่อยากไปใส่นี่
ลูกค้าหลายพี่น้องเอ้ย กินข้าวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน เวลาเจาะ ค่ะ บ่ได้ม่วนได้หยัง ว่าจะมีปากยัดเขาโลด สาวใส่ไปเนี่ย บักหล่าปิดพัดลมตัวนั้นให้แม่เป็นหยัง
พี่อาร์ต พี่อาร์ต ปิดพัดลมตัวนั้นให้แม่นะลูกมันดังแฮง นั่นแหละครับ อากาศมันร้อนพี่น้อง ใส่พัดลมหน่อยจ้ะ สมัครมาแล้วเจ็บ ทาแป้งเนี่ยแบบนี้แซ่บนะ
จ้ะ
ไม่ต้องฝาก เผ็ด บ่มีพริกว่าลูกโดดกินแล้วจ้ะ แต่ว่าเผ็ด เดี๋ยวคุยกันไป พริกขั่วเผ็ดแล้ว
เนาะ แต่พริกป่นนี่ก็เผ็ดแล้วจ้ะ ขั่วป่น
ผักเป็นยังมีเลยพี่น้อง ตรงกลางจ้ะ อิ่มแล้ว
เยี่ยมพี่น้อง ไม่เป็นนะ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้บ่กินนั่นดิบแม่จ้าผู้เพิ่นบ่กินดิบ แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกินจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาด คลิปใหม่ๆของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบลงด้วยจ้าพี่น้องจ้า ฝากช่องของแม่เพ็ญ Channel ไว้ในอ้อมใจพี่น้องจากคนในเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเห็นกันฝากกดติดตามในเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกับขอขอบคุณหลายๆจ้า